ผมได้สร้างบุญกับหมู่คณะมาอย่างไร จึงได้มาเจอหมู่คณะและวัดพระธรรมกาย จากการพบทางอินเทอร์เน็ต ไม่มีใครชวน การเข้าวัดแบบมีคนชวนเข้ากับไม่มีคนชวนเข้า สร้างบุญมาต่างกันอย่างไรครับ จำเรื่องราวกับคำถามได้ไหมจ๊ะ
จำได้ครับ
หลับตาฝันเป็นตัวเป็นตะตื่นขึ้นมา
หาวหนึ่งที
แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า การเข้าวัดแบบมีคนชวนเข้า ก็เพราะเขาเคยมีสายบุญกับคนไหน คนนั้นก็จะชักชวนกันเข้าวัดสร้างบารมีกันจ้า การเข้าวัดแบบไม่มีคนชวนเข้าเกิดจากหลายกรณีเช่น บุญในตัวของตัวเองบันดาลให้เกิดแรงบันดาลใจอยากจะมา หรือไม่มีสายบุญกับใครมาเป็นพิเศษจึงไม่มีคนชวนมา หรืออธิษฐานจิตมาว่าขอให้ได้เข้าวัดโดยไม่ต้องมีใครมาชักชวนเป็นต้นจ้า หลายกรณี ชาตินี้มาเจอกันแล้วก็ตั้งใจสร้างบารมีเต็มที่ในทุกบุญ แล้วอธิษฐานจิตตามติดไปดุสิตบุรีวงมนต์วิเศษเขตบรมโพธิสัตว์จะได้พลัดกันเลยจ้า
สาธุ